สวัสดีครับ เราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ ตั้งแต่หลังงาน WWDC เนี่ยผมก็แทบไม่ได้มาดูข่าวของ iPhone 17 เลย วันนี้ก็เลยรวบรวมมาครับ มันมีข่าวหลาย ๆ อย่างอยู่จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับทราบกันกับข่าวลือล่าสุดของ iPhone 17 ก่อนที่จะไปดูเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง iMoD Official ของเราไปด้วยนะครับ มาเริ่มต้นด้วยขนาดของตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ย้ำอีกทีว่า iPhone 17 เนี่ยมีข่าวลือว่าจะมีอยู่ 4 รุ่นได้แก่ iPhone 17 iPhone 17 Air iPhone 17 Pro และ iPhone 17 Pro Max เดี๋ยวมาเริ่มจาก iPhone 17 ตัวธรรมดาก่อน ตัวธรรมดาเนี่ยก็จะมีการขยับหน้าจอนะให้ใหญ่กว่า iPhone 16 ตัวธรรมดาด้วยซ้ำตัวธรรมดานะฮะของ iPhone 17 จะใช้หน้าจออยู่ที่ 6.27 นิ้วก็คือใหญ่ขึ้น ถ้าเทียบเนี่ยมันก็จะพอๆกับตัว iPhone 16 Pro ที่มีขนาดหน้าจอ 6.3 นิ้ว อันนี้คือ iPhone 17 ที่หน้าจอใหญ่ขึ้นนะ ต่อมาเป็น iPhone 17 Air ครับมีรายงานข่าวลือบอกว่าจะใช้หน้าจอขนาด 6.55 นิ้ว นี่เป็นไซส์ที่เราไม่ค่อยเห็นมานานแล้ว ต่อมา iPhone 17 Pro มีข่าวลือบอกว่าจะใช้หน้าจอ 6.27 นิ้ว หรือ 6.3 นิ้วเหมือนกับ iPhone 16 Pro นั่นเอง และสุดท้าย iPhone 17 Pro Max จะใช้หน้าจออยู่ที่ 6.86 นิ้ว หรือ 6.9 นิ้วนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามาดู line up เนี่ยจะมีขนาดที่มันเท่ากันอยู่ 2 รุ่นก็คือตัว iPhone 17 ตัวธรรมดา รวมถึง iPhone 17 Pro จะใช้หน้าจอ 6.3 นิ้วเท่ากัน ส่วน iPhone 17 Air ก็จะก้ำกึ่งครับระหว่างรุ่น Pro กับ Pro Max iPhone 17 Air จะมีหน้าจออยู่ที่ 6.55 นิ้ว ส่วน iPhone 17 Pro Max จะใหญ่สุดอยู่ที่ 6.9 นิ้ว อันนี้เป็นเรื่องของขนาดหน้าจอที่ลือออกมานะครับ ต่อมาก็เป็นข่าวลือที่ใกล้เคียงกันเลยเมื่อไม่นานมานี้มันมีภาพถ่ายเป็นเหมือนฟิล์มกระจกหน้าจอครับของ iPhone 17 Series เผยออกมาอยู่ 4 รุ่นเลย ถ้าในภาพเนี่ยจะเห็นเป็น iPhone 17 17 Pro 17 Air และ 17 Pro Max ถ้าดูดีไซน์ขนาดเนี่ยก็เหมือนกันครับที่ผมรายงานไว้ก่อนหน้าตัว 17 17 Pro เนี่ยจะเท่ากัน แต่ตัว 17 Air เนี่ยจะใหญ่กว่า 17 Pro แต่ว่าไม่ได้ใหญ่เท่ากับตัว 17 Pro Max อันนี้คือขนาดหน้าจอที่เราเห็นจากตัวฟิล์มนะครับ ต่อมาถ้าเราสังเกตในภาพดีๆนะของ iPhone 17 Air เนี่ยจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาก็คือรูของกล้องนะฮะรูของกล้องของตัว iPhone 17 Air เนี่ยจะอยู่ชิดทางซ้าย ส่วน 17 17 Pro 17 Pro Max เขาอยู่ชิดทางขวา รายงานเผยว่าดีไซน์ตัวนี้อาจจะมีผลเพราะว่า iPhone 17 Air มีรายงานข่าวลือบอกว่าตัวเครื่องเนี่ยจะบางมากๆ มันจะต้องมีการปรับปรุงชิ้นส่วนภายใน รายงานเผยว่าเขาอาจจะต้องย้ายชิ้นส่วนของกล้องหน้ารวมถึง Face ID บางส่วนเนี่ยไปไว้ใต้หน้าจอทำให้กล้องหน้าเนี่ยอาจจะต้องขยับไปอยู่ทางซ้ายแทน อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นข่าวลือจริงหรือเปล่า ส่วนขนาดของ Dynamic Island เนี่ยรายงานเผยว่ายังเท่าเดิมครับยังเท่ากับตัวของ iPhone 16 Series เลยเนี่ยเราจะเห็นว่าตัว iPhone 17 Air เนี่ยจะเริ่มไม่เหมือนชาวบ้านเขาแล้ว ต่อมาข้อต่อมาครับเป็นเรื่องของการชาร์จกันบ้าง การชาร์จเนี่ยมีรายงานข่าวลือบอกว่า iPhone 17 Series ทั้ง 4 รุ่นแหละจะรองรับชี่ 2.2 นะจะสามารถชาร์จไร้สายได้เร็วสุดที่ 50 วัตต์ รายงานนี้เนี่ยเผยออกมาหลังจากที่มีการพบข้อมูลครับการลงทะเบียนเป็นที่ชาร์จไร้สาย MagSafe ของ Apple เองในฐานข้อมูล มันมีข้อมูลนะระบุบอกว่ามันเป็น MagSafe รุ่นใหม่เป็น MagSafe ที่รองรับมาตรฐานชี่ 2.2 โดยสายแบบใหม่เนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ 1 เมตรและ 2 เมตร เป็นสายแบบถักนะฮะไม่เหมือนเดิม ส่วนตัวที่ชาร์จก็เป็น MagSafe เหมือนเดิม ของ Apple เนี่ยเราเห็นว่าเขารองรับมาตรฐานชี่มานานแล้วนะครับ แล้วก็ MagSafe เนี่ยมันเป็นมาตรฐานใหม่ที่ Apple เอามาใช้ตั้งแต่ iPhone 12 เป็นต้นมา เราเห็น Apple ใช้มานานแล้ว แล้วทาง WPC แล้วก็ทางชี่เองก็ไปตีเป็นมาตรฐานเป็นชี่ 2 ที่จะรองรับการชาร์จไร้สาย MagSafe ชาร์จ MagSafe คืออะไรก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันจะมีเป็นวงแม่เหล็กอยู่ตรงนี้ เราสามารถเอาที่ชาร์จไร้สายมาแปะตรงนี้ เพื่อดูดเป็นแม่เหล็กชาร์จได้เลย โดยชี่ 2.2 ตัวล่าสุดตัวนี้จะมีความสามารถในการชาร์จเร็วแบบไร้สายเนี่ยสูงสุดถึง 50 วัตต์ แต่ทีนี้เรากลับมาดูเรื่องสเปคของ iPhone บ้างครับ บางทีเนี่ยตัวเลขถึงแม้จะบอกว่าสามารถชาร์จไร้สายได้เร็วสุดอยู่ที่ 50 วัตต์ แต่ Apple เนี่ยอาจจะจำกัดการชาร์จไม่ให้สูงถึง 50 วัตต์ก็ได้ แต่ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะ ที่อาจจะสูงเท่ากับ 50 วัตต์ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีว่าสรุปแล้วเนี่ยจะชาร์จไร้สายเร็วขึ้นหรือเปล่า แต่คิดว่าคงจะได้แหละนะ ข้อต่อมาครับจะเป็นข่าวลือของตัว iPhone 17 ตัวเริ่มต้นกันบ้าง ตัวเริ่มต้นเนี่ยดีไซน์ข่าวลือเหมือนเดิมครับ เหมือนกับตัว iPhone 16 ทุกประการเลย ดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยแทบไม่เปลี่ยน แต่ว่ามันมีรายงานเรื่องของการทดสอบสีใหม่อยู่ 2 สี ก็จะมีสีเขียวแล้วก็สีม่วง โดยรายงานของ Majin Bu เนี่ยเผยว่า Apple ทดสอบสีใหม่ของ iPhone 17 อยู่ 2 สีอย่างสีม่วงแล้วก็สีเขียว แต่จะมีสีใดสีหนึ่งนะครับที่จะเอามาใช้ในตัว iPhone 17 Series หรือว่า iPhone 17 ตัวเริ่มต้น ซึ่งสี 2 สีที่เราในภาพเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวแบบออกพาสเทลหน่อย ส่วนสีม่วงก็พาสเทลเหมือนกัน เราได้เห็นตัว iPhone สีม่วงและสีเขียวเนี่ยถ้าย้อนกลับไปก็จะนานนิดนึงใน iPhone 11 แล้วก็ iPhone 12 ตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวเนี้ยมันเป็นสีที่สวยงามมากตอนนั้นผมจำได้ว่าเป็นกระแสน้องเขียวมิ้นท์อย่างเงี้ยคนก็แห่กันซื้อ แต่ว่ามาจินบูเนี่ยเขาบอกว่าสีที่มีโอกาสเป็นไปได้สุดเนี่ยก็คือตัวสีม่วงที่มีโอกาสนำมาใช้แล้วเขาก็ทิ้งท้ายข่าวลือบอกว่า iPhone 17 ตัวเริ่มต้นปีนี้มีโอกาสสูงมากนะครับที่จะได้หน้าจอ refresh rate 120 Hz แต่ส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าอาจจะเป็นไปได้ยากนิดหนึ่งนะ เพราะว่าข่าวลือก่อนหน้าที่เราได้เห็นเนี่ยบางข่าวลือบอกว่าจะมีเพียงแค่ตัว iPhone 17 Air iPhone 17 Pro และ iPhone 17 Pro Max เท่านั้นที่ได้หน้าจอโปรโมชั่น 120 Hz ส่วน iPhone 17 ตัวธรรมดาเนี่ยจะได้ 60 Hz เหมือนเดิมเพราะว่าจะได้แยกความแตกต่างระหว่างรุ่นธรรมดากับรุ่นพรีเมียมขึ้น แต่เนี่ยรายงานของ Majin Bu บอกว่าทุกรุ่นเนี่ยจะได้ 120 Hz เหมือนกันทั้งหมด ถ้าใส่มาให้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากและเป็นข่าวดีของเราด้วยนะ ถ้าใส่มาจริงๆนะฮะข้อต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการพบเบาะแสครับของตัวเครื่อง iPhone 17 Air ใน iOS 26 Beta 2 รายงานตรงนี้มันมีการไปพบข้อมูลนะครับเป็นภาพพื้นหลังปลาการ์ตูนที่เป็นแบบเป็นภาพพื้นหลังรุ่นคลาสสิกแต่ภาพที่ไปเจอเนี่ยมันเป็นภาพพื้นหลังขนาดใหม่ เป็นขนาดที่ Apple ไม่เคยใช้ใน iPhone มาก่อนเนี่ยขนาดที่ไปเจอจะเป็น420 คูณ 912 3x เนี่ยเมื่อคูณตัวเลขออกมาเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ 1260 คูณ 2736 ซึ่งเป็นขนาดที่ Apple ไม่เคยใช้ใน iPhone รุ่นที่ขายอยู่ในปัจจุบันทำให้ตีข่าวลือกันไปว่าอาจจะเป็นของ iPhone 17 Air หน้าจอ 6.55 นิ้วก็ได้ เมื่อปี 2024 ที่ผ่านมาครับกัวหมิงชีเขาเคยบอกว่าตัว iPhone 17 Air เนี่ยจะใช้หน้าจอ 6.6 นิ้ว โดยมีขนาดแสดงผลอยู่ที่ 1260 คูณ 2740 ซึ่งก็สอดคล้องกับรายงานนี้กับข้อมูลที่พบใน beta เลยเนี่ยดังนั้นก็มีโอกาสสูงนะที่เราจะได้เห็นตัว iPhone 17 Air ดีไซน์ใหม่แล้วก็ขนาดหน้าจอแบบใหม่นะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับของข่าวลือ iPhone 17 เท่าที่ทราบตอนนี้จริงๆมันมีประเด็นอื่นอีกเยอะแยะมากมายครับ ทั้งมีเรื่องของข่าวลือที่บอกว่า iPhone 17 ตัวเริ่มต้นจะมาพร้อมกับแรม 8 GB และยังใช้ชิป A18 ส่วน iPhone 17 Air 17 Pro และ 17 Pro Max จะได้อัปเกรดไปใช้แรม 12 GB แล้วก็มาพร้อมกับชิป A19 และ A19 Pro อันนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน แต่บางข่าวลือบอกว่าiPhone 17 ทุกรุ่นนั่นแหละจะได้ใช้ชิป A19 Series เหมือนกัน แล้วก็ได้แรม 12 GB เหมือนกัน และเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ หน้าจอ refresh rate อาจได้ 120 Hz ทุกรุ่น อันนี้ก็คือเป็น recap สั้นๆของตัว iPhone 17 Series นะครับ อันนี้ผมเพิ่งเขียนข่าวไปไม่กี่วันนะครับ ก็จะเป็นรายงานข่าวเรื่อง Roadmap การใช้ดีไซน์หน้าจอของ iPhone ตั้งแต่ iPhone ปี 2025 นี้ไปจนถึงปี 2030 อันนี้คืออ้างอิงจากโรสยัง เนื้อหาเนี่ยจะค่อนข้างละเอียดครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะสรุปจากภาพที่นักพัฒนาเขาทำขึ้นมานะครับ ตามข่าวของโรสยังนะ ในภาพเนี่ยเราจะเห็นว่า iPhone ปี 2025 หรือ iPhone 17 Series ปีนี้จะยังมี Dynamic Island นะฮะเหมือนเดิมเลยเหมือนกับ iPhone 16 Series เลยไม่ต่างกัน ส่วน iPhone ปีหน้าเป็น iPhone 18 ก็จะมีการลดขนาดของ Dynamic Island ลดลง เพราะว่าจะมีการเอาดีไซน์ เอาชิ้นส่วนของ Face ID หรือว่ากล้องหน้าบางตัวเนี่ยไปไว้ใต้จอทำให้สามารถลดขนาดของ Dynamic Island ลงได้ ส่วนปี 2027 เป็นปีที่มีข่าวลือบอกว่าอาจจะเป็นปีครบรอบ 20 ปี iPhone นะครับ มันมี 2 รายงานนะครับ Mark Gurman เขาบอกว่าจะเป็นปีที่ Apple เนี่ยเอา Dynamic Island หรือว่ารูบนจอออกไป เอาทุกอย่างเนี่ยซ่อนอยู่ใต้หน้าจอหมดเลย มาพร้อมขอบตัวเครื่องกรอบตัวเครื่องที่เป็นกระจกแบบโค้งแล้วก็บาง ก็จะเป็นดีไซน์ iPhone เหมือนกับกระจก แต่อีกข่าวลือหนึ่งก็คือ Ross Young เองนะครับเขาบอกว่าในปี 2027 หรือว่าปีที่ครบรอบ 20 ปี iPhone เนี่ยจะยังคงมี Dynamic Island เหมือนเดิม ขนาดเนี่ยก็ยังเท่ากับของปี 2026 ก็คือเป็นขนาดเล็ก แล้วจะถูกลบออกไปอีกทีเนี่ยก็คือปี 2030 นู่นเลยนะส่วนปี 2028 ปี 2029 มีรายงานบอกว่า Apple เนี่ยจะไม่ใช้ Dynamic Island ละ จะใช้เป็นรูบนจอนะครับ แล้วก็เอาวางไว้บนมุมซ้ายแทน ก็คือซ่อนตัว Face ID ไว้ใต้หน้าจอ แต่ว่ากล้องหน้าเนี่ยซ่อนไม่ได้ก็ยังเอาไปไว้ที่บนมุมซ้ายของจอนะครับ แล้วก็เอาออกเป็นหน้าจอแบบเป็น all screen แบบไม่มีอะไรบนจอในปี 2030 อันนี้ก็คือเป็น roadmap คือผมอธิบายให้ฟังนิดนึงครับ Ross Young เนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของหน้าจอ แล้วก็ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เคยทำ roadmap ลักษณะเนี้ยมาว่าโอเค ในแต่ละปี iPhone เนี่ยจะใช้หน้าจอแบบไหน ดีไซน์ยังไง ซึ่งก็ค่อนข้างเป๊ะแล้วก็แม่นยำนะฮะ ดังนั้นเนี่ยต้องมารอลุ้นกันว่าในปีนี้ Dynamic Island เนี่ยจะเท่าเดิมเหมือนกับที่เขาพูดจริงไหม แล้วในปีหน้าเนี่ยจะมีขนาดลดลงหรือเปล่า และจะไม่เห็น Dynamic Island เลยในปี 2030 ก็คืออีก 5 ปีข้างหน้าหรือเปล่าก็รอดูกันนะครับสุดท้ายเดี๋ยวผมก็จะตบท้ายด้วยข่าวลือของ iPhone จอพับกันบ้าง iPhone จอพับเนี่ยมันมีข่าวลือมานานละเดี๋ยวผม recap สั้นๆ ก็คือดีไซน์ของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นจอพับแบบหนังสือนะครับก็คือพับจากซ้ายมาขวาพับจากขวามาซ้าย เป็นการใช้งานแบบแนวนอนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับโดยรายงานข่าวลือล่าสุดบอกว่าตัว iPhone จอพับเนี่ยเวลาที่เรากางออกมา จะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ 7.58 นิ้ว ซึ่งบางรายงานเนี่ยก็บอกว่าอยู่ที่ 7.76 นิ้ว ซึ่งก็อยู่ประมาณนี้แหละ จะเป็นหน้าจอประมาณสัก 7.5 ถึง 7.8 นิ้ว จะไม่เกินนั้นเวลาเรากางหน้าจอออกมา ซึ่งก็อาจจะคล้ายๆแล้วใกล้เคียงกับตัว iPad mini นะ ถ้าเราสังเกตดูถ้าเรากางหน้าจอออกมา และทางรายงานเนี่ยบอกว่าตัวกล้องหลังของ iPhone จอพับตัวนี้จะมีอยู่ 2 ตัว ตัวแรกจะเป็น Fusion Camera หรือว่ากล้อง Wide ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล เหมือนกับที่ใช้ในตัว iPhone 16 Series นะครับ กล้องหลังอีกตัวก็อาจจะเป็นกล้อง Ultra Wide 48 ล้านพิกเซลนะฮะ อาจจะยังไม่ใช่เป็นกล้อง telephoto เพราะว่าความหลากหลายในการใช้งานเนาะ เพราะว่ากล้องหลักเนี่ยเราก็สามารถถ่ายภาพธรรมดาได้ ถ่ายภาพ portrait ได้ ส่วนกล้อง Ultra Wide ก็ถ่ายได้หลายอย่าง ทั้งมุมกว้างด้วยแล้วก็ถ่าย macro ได้ด้วยนะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยรายงานบอกว่ากล้องหน้าจะมีทั้ง 2 ตัวนะครับ จะมีทั้งตอนที่เราพับหน้าจอ ก็จะมีอยู่กล้องหน้าอยู่ข้างนอก และถ้าเวลาเรากางหน้าจอออกมา ก็จะมีกล้องหน้าที่อยู่ข้างในหน้าจอให้เราใช้งานด้วย และคาดว่าอาจจะเป็นกล้องที่ซ่อนอยู่ใต้จอ ส่วนเรื่อง Face ID เนี่ยรายงานบอกว่าตัว iPhone จอพับจะไม่มี Face ID นะครับ จะใช้การยืนยันตัวตนด้วย Touch ID ที่ปุ่มด้านข้างแทน เหมือนกับตัว iPad นะ เหมือน iPad mini iPad Air จะใช้วิธีแบบนั้นนะฮะ กลับมาดูเรื่องของอัตราส่วนของหน้าจอหน่อย รายงานเผยว่าอัตราส่วนของหน้าจอของ iPhone จอพับเนี่ยเมื่อกางออกมานะครับจะอยู่ที่ 2,713 คูณ 1,920 นะฮะ อัตราส่วนของหน้าจอความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่ 14.1 ต่อ 10 นะฮะ ซึ่งก็เป็นอัตราส่วนที่เขาบอกว่ามันใกล้เคียงกับ 4 ต่อ 3 ที่เคยมีรายงานมาก่อนหน้านี้นะ ส่วนเรื่องชิปประมวลผลเนี่ยยังไม่มีข้อมูลว่าจะใช้ชิปตัวไหนนะครับ เรื่องของบานพับเนี่ยก็มีรายงานบอกว่า Apple จะเลือกใช้วัสดุบานพับที่จะไม่มีรอยพับให้ขวางหูขวางตาเวลาเราใช้งานนะครับ รายงานบอกว่าตัวบานพับเนี่ยจะใช้วัสดุเป็นแก้วโลหะ หรือโลหะเหลว ภาษาอังกฤษเนี่ยใช้ชื่อว่า liquid metal เป็นวัสดุที่ทนทานมากทนต่อแรงพับด้วย และตัวเครื่องเนี่ยกรอบตัวเครื่องคาดว่าจะใช้เป็นกรอบวัสดุไทเทเนียมเหมือนกับตัว iPhone 16 Pro 16 Pro Max ที่เราใช้งานอยู่นะครับ สรุปคร่าวๆ ทาง Maxumo เนี่ยได้สรุปข้อมูลของ iPhone รุ่นจอพับไว้ดังนี้นะครับ หน้าจอตอนพับเนี่ยตอนที่เราปิดหน้าจอพับอยู่เนี่ยหน้าจอข้างนอกจะอยู่ที่ 5.5 นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 2088 คูณ 1422 ถ้ากางออกมาหน้าจอจะใหญ่อยู่ที่ 7.8 นิ้ว มีความละเอียดอยู่ที่ 2713 คูณ 1920 นะครับ ตัว Touch ID จะอยู่ที่ปุ่มด้านข้างนะครับ ไม่มี Face ID แล้วก็บานพับเนี่ยใช้วัสดุ Liquid Metal นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยจะใช้แบตเตอรี่ความหนาแน่นสูงเหมือนกับที่ใช้ในตัวของ iPhone 17 Air ก็คือตัวแบตเตอรี่เนี่ยขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งแล้วก็มีความหนาแน่นสูงมาก สามารถเก็บประจุไฟได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยตัวเครื่องจะมาพร้อมกับกรอบวัสดุไทเทเนียมสำหรับการเปิดตัวของ iPhone รุ่นจอพับเนี่ยมีรายงานข่าวลือบอกว่า Apple จะเริ่มผลิตตัว iPhone จอพับจำนวนมากนะครับในช่วงครึ่งหลังของปี 2026 ดังนั้นเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันที่เราจะได้เห็น iPhone จอพับเนี่ยเปิดตัวในช่วงปลายปีหน้า หรือว่าปลายปี 2026 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลนะครับเกี่ยวกับ iPhone 17 รวมถึง Roadmap ที่รสยังเขาอธิบายไว้ รวมถึงข่าวลือของ iPhone จอพับด้วยก็มัดรวมมาอยู่ในคลิปเดียวเลย เราจะดูเลยว่าหลังจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นเราเห็น Apple ใช้ Liquid Glass ใน iOS 26 มาแล้ว ก็สื่อได้ว่าดีไซน์ iPhone หลังจากนี้ก็น่าจะมีความเป็นกระจกมากขึ้นนะฮะส่วนจะเป็นอย่างไรก็รอดูกันนะครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงาน iMoD ของเราด้วย คลิปนี้ผมเต้นมดขอลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ